ช่วงนี้เราจะมาอัปเดตเทคโนโลยีจากฝั่งจีนกันนะคะกำลังพูดถึงหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ค่ะ ระยะหลังเราจะเห็นว่าหุ่นยนต์ประเภทนี้นะคะมีความสามารถที่หลากหลายมากขึ้นอย่างสัปดาห์ที่แล้วเราเพิ่งนำเสนอไปนะคะ การแข่งขันชกมวยเวทีแรกของหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีทั้งเรื่องของการวิ่งมาราธอนการที่เขาสามารถเลียนแบบท่าทีของมนุษย์ได้อย่างสมจริงนะคะ ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในพัฒนาการด้านเทคโนโลยีของจีน รวมไปถึงมีการมองไปนะคะว่านี่คือวิสัยทัศน์ของชาติเลยค่ะที่เขามุ่งเป้าว่าจะเป็นผู้นำในโลกของหุ่นยนต์ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราอัปเดตเทคโนโลยีจีนกันรวมไปถึงไปดูแนวโน้มหน่อยนะคะว่าอุตสาหกรรมนี้จะสามารถเติบโตไปได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ของจีนนะคะได้แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการแก้รูบิกการช่วยในการผ่าตัดทางการแพทย์ ร่วมแข่งขันวิ่งมาราธอน แล้วก็ล่าสุดนี่ภาพที่คุณผู้ชมเห็น นี่คือการขึ้นสังเวียนมวยนะคะ สัปดาห์ที่แล้ว China Media Group ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทสื่อยักษ์ใหญ่ของจีน เขาจัดการแข่งขันมวยระหว่างหุ่นยนต์ค่ะ ที่เมืองหังโจวมณฑลเจ้อเจียงทางตะวันออกของประเทศ มีผู้เข้าแข่งขันที่เป็นหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์จากหลายบริษัทเลยนะคะและแต่ละตัวเนี่ย
种运动过程中能够展现出怎么样的能力，而且能够通过这次比赛呢，也能够引起这个大众的对于机器人技术的一种关注。
มาพร้อมกับทักษะในการต่อสู้ที่หลากหลาย ทุกตัวใช้เทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นในประเทศจีนทั้งหมด การแข่งขันนี้ถือว่าเป็นอีกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ เนื่องจากเป็นการแข่งขันกีฬาต่อสู้ระหว่างหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ครั้งแรกของโลก แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของจีน ในด้านปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ หุ่นยนต์และวิศวกรรมค่ะ ผู้เชี่ยวชาญในวงการหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์บอกว่าการแข่งขันลักษณะนี้เป็นสถานการณ์ที่มีความกดดันสูง และจังหวะที่รวดเร็ว
的一个迭代。另外的话，我们也有请到我们的A I 博主
ซึ่งจะทดสอบโครงสร้างของหุ่นยนต์นะคะระบบควบคุมการเคลื่อนไหว
啊，因为 A I 跟人形机器人是强相关的，
และความสามารถในการตัดสินใจของเอไอค่ะ
所以我们是希望就是看看它会有什么样不一样的思路。
其实就是对机器人它的技术边界的一个新的一个探索，在机器人在这种有对抗性的、呃比较剧烈的这种运动过程中，能够展现出怎么样的能力，而且能够通过这次比赛呢，也能够引起这个大众的对于机器人技术的一种关注。
ส่วนเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ ยี่สิบเอ็ด ตัวก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันวิ่งฮาล์ฟมาราธอนในกรุงปักกิ่ง นี่วิ่งเคียงข้างมนุษย์เป็นพันคนนะคะ ถือว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่หุ่นยนต์เหล่านี้ได้วิ่งเคียงข้างมนุษย์ในการวิ่งระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ซึ่งการแข่งขันเหล่านี้ก็คาดว่าจะช่วยส่งเสริมการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการรับรู้ การควบคุมและการดำเนินการ รวมถึง ยังเป็นเวทีฝึกฝนผ่านสนามแข่งขันให้กับบุคลากรรุ่นใหม่ๆสำหรับอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ของจีนที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะยังตอกย้ำถึงการลงทุนของจีนในด้านการพัฒนาหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมล้ำสมัยที่จีนเขาก็หวังว่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจใหม่และช่วยรองรับปัญหาประชากรสูงอายุ โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนได้ย้ำถึงความสำคัญของการพัฒนาฮิวแมนนอยด์โดยระหว่างที่เยี่ยมชมศูนย์ปฏิบัติการของบริษัทอากิบอทที่เซี่ยงไฮ้เมื่อเดือนที่แล้ว ประธานาธิบดีสีกล่าวติดตลกนะคะว่าหุ่นยนต์เหล่านี้อาจจะได้ลงเล่นในทีมฟุตบอลก็เป็นได้ค่ะ โดยรัฐบาลจีนจัดสรรงบประมาณมากกว่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่า หกร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านล้านบาทให้กับภาคส่วนนี้ในช่วงปีที่ผ่านมา และตอนนี้ในปักกิ่งมีการจัดตั้งกองทุนมูลค่า หนึ่ง ล้านล้านหยวน หรือว่าประมาณ สี่จุดห้า ล้านล้านบาท เพื่อสนับสนุน สตาร์ทอัพด้าน เอ ไอ และหุ่นยนต์ ตามแนวทางจากกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศ จีนเขาตั้งเป้าที่จะสร้างระบบนวัตกรรมสำหรับหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ให้สำเร็จภายในปีนี้ค่ะ สองพันยี่สิบห้า โดยมุ่งเป้าที่จะบรรลุความก้าวหน้าในเทคโนโลยีหลักๆ เพื่อรับรองการจัดหาชิ้นส่วนสำคัญอย่างปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพ และตั้งเป้าต่อนะคะว่าภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด จีนจะมีระบบอุตสาหกรรมและห่วงโซ่อุปทานสำหรับหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ที่มั่นคงแล้วก็เชื่อถือได้ โดยผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องจะถูกรวมเข้ากับเศรษฐกิจ จริงอย่างลึกซึ้งค่ะ
呃，其实政府对我们生产制造还有我们整个研发都非常的关注，所以说我们有任何的需求，他们都会尽大的帮助到我们。比如说我们现阶段，呃，今年扩大了全新的一个工厂，超过一万平，那这个也是政府帮我们主动去了解新的场地的一些需求，帮我们接洽新的办公场地啊这种。
I think at the government and whole of society level, the Chinese government is definitely committing the most in terms of humanoid robotics development. However, when we look at equity financing events, American companies still lead in terms of money raised, um, and far dwarfs other markets like Europe or Japan.
คือมองได้ว่านี่คืออุตสาหกรรมที่รัฐบาลจีนเขาสนับสนุนจริงๆนะคะ แล้วก็มีการมองต่อไปว่ามูลค่าของอุตสาหกรรมนี้จากปัจจุบันนี้อยู่ในหลักประมาณพันล้านหยวน จะเพิ่มขึ้นเป็นแสนล้านหยวนภายในอีก ห้าถึงหก ปีข้างหน้า ณ ตอนนี้ค่ะเราเห็นภาพก็คือบริษัทยักษ์ใหญ่รวมไปถึงบริษัทเล็กสตาร์ทอัพต่างก็กระโดดเข้ามาร่วมในอุตสาหกรรมนี้กันมากขึ้นนะคะ มีรายงานจากสถาบันวิชาการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของจีน หรือว่า ซี เอ ไอ ซี ที ที่เขาคาดการณ์ค่ะว่าตลาดหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ของจีนจะเติบโตจากมูลค่า ส สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านหยวน หรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทในปี สองพันยี่สิบสี่ ไปเป็นมากกว่า หนึ่งแสน ล้านหยวน หรือว่าประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทภายในปี สองพันสามสิบ ซึ่งบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ของจีน ผู้ผลิตรถยนต์ รวมไปถึงสตาร์ทอัพที่ตระหนักถึงโอกาสนี้ ต่างก็เร่งเข้ามามีบทบาทในตลาดนี้นะคะ เพื่อผลประโยชน์ทั้งในระยะสั้น แล้วก็เป้าหมายด้านกลยุทธ์ในระยะยาว การสนับสนุนดังกล่าว ยังนำมาซึ่งการเติบโตอย่างรวดเร็วของบริษัทใหม่ๆในภาคส่วนนี้ ข้อมูลจาก Morgan Stanley ระบุว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ มีบริษัท สามสิบเอ็ด แห่งค่ะ เปิดตัวหุ่นยนต์ Humanoid สามสิบหก รุ่น เทียบกับ แปด รุ่นจากบริษัทในสหรัฐ หนึ่งในบริษัทแถวหน้าของตลาดนี้นะคะ ก็คือสตาร์ทอัพจากเซี่ยงไฮ้อย่าง Agibot ซึ่งตอนนี้มีหุ่นยนต์ Humanoid หลายสิบตัวที่กำลังเรียนทักษะในชีวิตประจำวันของมนุษย์ อย่างเช่นการพับเสื้อยืด การทำแซนด์วิช การเปิดประตู แล้วเขาก็จะทำซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้ค่ะ สิบเจ็ด ชั่วโมงต่อวัน เพื่อสร้างฐานข้อมูลจำนวนมหาศาลให้ ฝึกหุ่นยนต์นะคะ ให้สามารถอยู่แล้วก็ทำงานในโลกของมนุษย์ได้อย่างราบรื่น โดยความได้เปรียบของจีนในอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์มาจากความเชี่ยวชาญ และความสามารถในการผลิตฮาร์ดแวร์ นักวิเคราะห์ แล้วก็สตาร์ทอัพหลายรายบอกว่าจีนสามารถผลิตชิ้นส่วนที่จำเป็นสำหรับฮิวแมนนอยด์ได้เองถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะช่วยลดอุปสรรคในการนำเข้าสู่ในการเข้าสู่ตลาด แล้วก็การส่งเสริมให้มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว จีนจึงกลายมาเป็นศูนย์กลางของผู้ผลิตส่วนใหญ่ที่กำลังดำเนินโครงการเกี่ยวกับฮิวแมนนอยด์ของโลก และมีอำนาจในการควบคุมห่วงโซ่อุปทาน โดยสตาร์ทอัพบางแห่งสามารถจำหน่ายหุ่นยนต์ได้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งแสน หยวนนะคะ หรือว่าประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น นักวิเคราะห์บางส่วนคาดว่าฮิวแมนนอยด์อาจจะเดินตามความสำเร็จของรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า อี วี ที่ต้นทุนลดลงอย่างมากในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา จากการที่มีผู้ผลิตเข้าสู่ตลาดจำนวนมาก ประกอบกับมีนโยบายสนับสนุนจากภาครัฐ ขณะเดียวกันนะคะ Goldman Sachs Research คาดการณ์ว่าจะมีความต้องการหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์อย่างมากในสภาพแวดล้อมที่มีโครงสร้างชัดเจน เช่น ภาคการผลิต ซึ่งอาจจะรวมไปถึงการใช้งานในสายการประกอบรถยนต์ไฟฟ้า และการคัดแยกชิ้นส่วนต่างๆ ข้อมูลจากงานวิจัยอุตสาหกรรมระบุนะคะว่าปัจจุบันนี้การผลิตในประเทศจีนมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาใช้เครื่องจักรแล้วก็ระบบอัตโนมัติอยู่แล้ว และเนื่องจากหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์มีความยืดหยุ่นสูง และสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนได้ นักวิเคราะห์จาก Goldman Sachs ก็เลยเชื่อว่าหุ่นยนต์ประเภทนี้จะมีบทบาทสำคัญในการขยายตลาดระบบอัตโนมัติในภาคอุตสาหกรรม Goldman Sachs บอกเพิ่มเติมด้วยค่ะว่าหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์เหมาะสำหรับงานที่อันตราย สกปรก และน่าเบื่อ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการทำเหมือง การกู้ภัย การซ่อมบำรุงเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ และการผลิตสารเคมี ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นงานที่เสี่ยง แล้วก็ยากลำบากสำหรับมนุษย์นะคะ โดยลูกค้าบางกลุ่มอาจจะยินดีจ่ายในราคาที่สูงขึ้นเพื่อให้ได้หุ่นยนต์มาทำงานตรงนี้แทนมนุษย์ที่สำคัญก็คือหุ่นยนต์ยังสามารถเข้ามาเติมเต็มแรงงานในภาคส่วนที่กำลังประสบปัญหาขาดแคลนได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ และแม้ว่าอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์จะขยายตัวอย่างรวดเร็วและได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐในแง่ของเงินทุนมหาศาลนะคะ เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลศูนย์เทคโนโลยีในกรุงปักกิ่งยืนยันว่าหุ่นฮิวแมนนอยด์ของจีนจะไม่เข้ามาแทนที่แรงงานมนุษย์หรือว่าก่อให้เกิดการว่างงานครั้งใหญ่โดยเหลียงเหลียงรองผู้อำนวยการเขตพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีปักกิ่งบอกว่าแม้หุ่นยนต์คล้ายมนุษย์จะมีบทบาทมากขึ้นแต่ว่าเป้าหมายหลักก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและการทำงานในสภาพแวดล้อมที่เป็นอันตรายไม่ใช่การทดแทนแรงงานมนุษย์ค่ะ
所以未来也会是这样，就是呃，我我们不认为就是说会因为机器人而让让人失业，而更多的是呃提高效率，或者是人不愿意干的，比如说呃探索浩瀚的宇宙，或者是深海，人下不去的地方，机器可以可以辅助，让我们去探索。那比如说黑夜的时候人需要休息，那机器是否可以辅助它继续工作，让让我们有更好、更更便宜、更好用的产品。所以我们认为这是一个我们未来发展方向。
นอกจากนี้นะคะรัฐบาลจีนยังมองว่าเทคโนโลยีหุ่นยนต์มีความสำคัญในการแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานในบางภาคส่วนโดยเฉพาะการดูแลผู้สูงอายุค่ะซึ่งมีแนวโน้มความต้องการเพิ่มขึ้นตามอัตราการสูงวัยของประชากรจีนที่มีมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนแต่ว่าตอนนี้หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการพัฒนานะคะยังมีข้อจำกัดด้านการออกแบบและความสามารถในการทำงานที่อาจจะยังไม่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้ได้อย่างสมบูรณ์ผู้เชี่ยวชาญบอกว่ายังมีอุปสรรคทางเทคโนโลยีและก็ความท้าทายในเรื่องของต้นทุนอีกเยอะพร้อมกับบอกว่าเส้นทางสู่การจำหน่ายเชิงพาณิชย์ของหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์อาจจะใช้เวลานานกว่ารถยนต์ไร้คนขับเนื่องจากหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์จะต้องเผชิญกับความท้าทายที่มากกว่าในด้านของการรับรู้การตัดสินใจและการควบคุมการเคลื่อนไหวและฮาร์ดแวร์ซึ่งจะต้องทำงานในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนแล้วก็คาดเดาได้ยากโดยการประยุกต์ใช้งานเบื้องต้นของหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์คาดว่าจะเน้นไปที่งานอุตสาหกรรมที่มีลักษณะซ้ำๆในระยะแรกค่ะ